กับ 5 สัญญาณอันตราย ซึ่งจะเป็นตัวบอกว่าคุณอาจจะต้องฟอกไตทันทีนะคะ ใครที่มีภาวะไตวายไตเสื่อมอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดค่ะ ตามพี่กานต์ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่กานต์นะคะรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะคะ วันนี้เนี่ยพี่กานต์ได้รวบรวม 5 สัญญาณอันตรายนะ ซึ่งจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราเนี่ยอาจจะต้องฟอกไตหรือว่าต้องฟอกเลือดในทันทีนะคะ ซึ่งเท้าความสักนิดนึงสำหรับใครที่มีภาวะไตวายไตเสื่อมนะคะ ซึ่งในภาวะไตวายไตเสื่อมเนี่ยมันมีทั้งหมดเนี่ย5ระยะนะคะ ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราแบบว่าอยู่ในภาวะไตเสื่อมระยะสุดท้ายหรือว่าระยะ5เนี่ยสิ่งสำคัญมากๆเลยที่จำเป็นจะต้องเรียนรู้นะคะ ก็คือการสังเกตอาการผิดปกติหรือว่าอาการอันตราย ซึ่งจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราเนี่ยอาจจะถึงเวลาที่จะต้องฟอกเลือดแล้วนะคะเพื่อที่จะได้นำมาสังเกตอาการของตัวเอง และถ้าหากว่ามีอาการเหล่านี้นะพี่กานต์แนะนำว่าอยากให้พวกเราเนี่ยพาตัวเองไปโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะคะ เพราะถ้าสมมติว่าชะลอเอาไว้หรือว่าไม่ทราบว่าอันนี้คืออาการอันตรายแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยมีอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ มาเริ่มกันเลยนะกับอาการที่1นะคะก็คืออาการน้ำท่วมปอดนั่นเองนะคะ อาการน้ำท่วมปอดเนี่ยลักษณะอาการเนี่ยที่จะให้พวกเราสังเกตได้ง่าย ๆนะคะ ก็คือมีอาการหอบเหนื่อยแล้วก็เวลาที่นอนราบเนี่ยจะเหนื่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ และถ้าหากว่าใครอยากจะรู้ว่าคำว่าเหนื่อยเนี่ยคือเหนื่อยประมาณไหนหายใจประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะพี่กานต์อยากให้พวกเราเนี่ยนับอัตราการหายใจของเราต่อ1นาทีนะคะ หายใจเข้าหายใจออกนะเป็น1ครั้งนะคะ ถ้าสมมติว่าใน1นาทีเนี่ยเราหายใจมากกว่า 24 ครั้งนะคะ อันนี้ถือว่ามีอัตราการหายใจที่เร็วผิดปกติ แสดงว่าปอดของเราเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ผิดปกติแล้ว ยิ่งถ้าหากว่าคุณมีภาวะไตวายไตเสื่อมอยู่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมาคู่กับอาการที่สังเกตได้ก็คือเริ่มมีหน้าบวมขาบวม ซึ่งเป็นตัวบอกว่าเรามีน้ำขังอยู่ในตัวค่อนข้างเยอะ และนำมาซึ่งภาวะน้ำท่วมปอด แล้วก็เหนื่อยหอบนอนราบไม่ได้อย่างที่พี่กานต์บอกนะคะ เพราะฉะนั้นไปสังเกตตัวเอง ถ้าหากว่าใครที่อยู่ในภาวะไตเสื่อมไตวายระยะสุดท้ายหรือระยะที่5นะคะ และมีอาการเหนื่อยนอนราบไม่ได้ หายใจเร็วมากกว่า 24 ครั้งต่อนาที อาการเหล่านี้แสดงว่าคุณจะต้องรีบไปโรงพยาบาลโดยด่วนค่ะ มาถึงอาการอันตรายอันที่2ที่เป็นตัวบอกว่าคุณอาจจะได้เวลาในการเริ่มฟอกเลือดแล้วนะคะ ก็คือคลื่นไส้อาเจียนตลอดเวลาแล้วก็อาเจียนค่อนข้างมากนะคะ อันนี้เนี่ยมันมีสาเหตุมาจากของเสียต่างๆที่มันคั่งอยู่ในร่างกายของเรานะคะ เพราะว่าไตมีหน้าที่ขับของเสียส่วนเกินออกจากร่างกายนะคะ ของเสียในกลุ่มของ BUN หรือว่า Blood Urea Nitrogen นะคะ ค่าครีเอตินินนะคะ ซึ่งถ้าหากว่า2ค่านี้นะคะมีแบบปริมาณที่สูงมากๆในระดับเลือดของเรา มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าผะอืดผะอม แล้วก็คลื่นไส้อาเจียนตลอดเวลาทานอาหารไม่ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าใครที่อยู่ในภาวะไตเสื่อมระยะสุดท้าย และคลื่นไส้อาเจียนตลอดทั้งวันกินอะไรไม่ได้เลยเพลียมากๆ พี่กานต์แนะนำว่าพาตัวเองไปโรงพยาบาลนะคะ มาถึงอาการอันตรายที่จะให้พวกเราสังเกตนะคะ อาการที่3นะก็คือปัสสาวะไม่ออกและเริ่มสังเกตว่าเริ่มมีตัวบวมหน้าบวมขาบวมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าไตของเราเนี่ยเริ่มทำหน้าที่ในการขับน้ำส่วนเกิน หรือว่าการผลิตปัสสาวะเนี่ยทำได้น้อยลงนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะแสดงให้เห็นในเรื่องของร่างกายก็คือขาสองข้างจะบวมนะคะ และที่สำคัญก็คือเวลาถ้าเรากดลงไปบริเวณกระดูกหน้าแข้งนะคะ มันจะบุ๋มลงไปโดยที่ไม่กระเตื้องขึ้นมานะ อันนี้เรียกว่าบวมกดบุ๋มนะคะ เป็นภาวะเฉพาะของคนที่มีปัญหาในเรื่องของน้ำขังอยู่ในร่างกายเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยคุณหมอจะให้ยาขับปัสสาวะนะคะ แต่ถ้าของใครที่ทานยาขับปัสสาวะแล้วยังไม่ดีขึ้น คือยังปัสสาวะออกน้อยอยู่ และเริ่มมีอาการตัวบวมเยอะขึ้นเยอะขึ้น อันนี้ก็แนะนำว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณบอกว่าคุณอาจจะต้องเริ่มฟอกเลือดนะคะ มาถึงอาการอันตรายอันที่4นะคะ ก็คืออาการหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ ซึ่งในส่วนของอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดมาจากเกลือแร่ตัวหนึ่งที่สูงผิดปกติในร่างกายนะคะ ก็คือเกลือแร่โพแทสเซียมนั่นเองนะคะ ไตจะมีหน้าที่ในเรื่องของการขับเกลือแร่ส่วนเกินออกจากร่างกายเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะสุดท้าย ความสามารถตรงนี้จะหายไปนะคะ ก็คือไตไม่สามารถที่จะขับเกลือแร่ส่วนเกินออกจากร่างกายได้ ซึ่งเกลือแร่โพแทสเซียมที่มีผลในเรื่องของการทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราจะได้จากผักสีเขียวเข้ม อย่างเช่นคะน้า อย่างเช่นบรอกโคลี หรือผลไม้ที่มีสีเหลืองนะคะ อย่างเช่นมะม่วงสุก มะละกอสุก กล้วยสุก ขนุน มะขามหวาน มะขามเปรี้ยวนะคะ ผลไม้เหล่านี้หรือว่าผักเหล่านี้เนี่ย มันจะมีผลทำให้ระดับโพแทสเซียมในเลือดของเราเนี่ยสูงมากยิ่งขึ้น เมื่อไหร่ที่สูงแบบว่าผิดปกติไปนะคะ มันจะทำให้หัวใจของเราเนี่ยเต้นผิดจังหวะนะคะ และถ้าหากว่าสูงมากๆนะคะ อันนี้อาจจะทำให้เราเนี่ยหัวใจวายหรือว่าหัวใจหยุดเต้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่รู้สึกว่าเหมือนหัวใจเต้นแปลกๆ เต้นผิดจังหวะเร็วบ้างช้าบ้าง หรือว่าเร็วผิดปกตินะคะ พี่กานต์แนะนำเลยพาตัวเองไปโรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะคะ และมาถึงอาการอันตรายอันที่ 5 ที่จะเป็นตัวบอกว่าเราอาจจะได้เวลาในการเริ่มฟอกเลือดแล้วนะคะ ก็คืออาการมีไข้ร่วมกับมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกหายใจลำบากนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นอาการของภาวะเยื่อหุ้มปอดอักเสบและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบนะ ซึ่งอาการจะใกล้เคียงกันเพราะว่าปอดกับหัวใจเนี่ยอยู่ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะคะ แต่ว่าจะมีอาการที่สังเกตได้ง่ายๆ ก็คือมีอาการเจ็บมีอาการเหนื่อยแน่นหายใจลำบากร่วมกับมีไข้นะคะ เพราะว่ามันเกิดการอักเสบอยู่ภายในนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นภาวะที่รุนแรงและอันตรายถึงชีวิตเลย ถ้าหากว่าใครมีอาการเหล่านี้นะคะ พี่กานต์แนะนำไปโรงพยาบาลค่ะนะคะ ก็ครบจบลงไปแล้วนะกับ 5 สัญญาณอันตรายหรือว่า 5 อาการอันตรายที่จะเป็นตัวบอกว่าคุณเนี่ยอาจจะต้องเริ่มฟอกเลือดแล้วนะ เดี๋ยวพี่กานต์สรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อพวกเราเนี่ยจะได้เอาไปสังเกตอาการของตัวเองนะ อาการเหล่านี้เนี่ยถ้าสมมุติว่านิ่งนอนใจนะ อาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะทุกคนนะคะ อาการที่ 1 หรือสัญญาณที่1นะคะก็คืออาการน้ำท่วมปอดนะเหนื่อยนอนราบไม่ได้หายใจเร็วมากกว่า 24 ครั้งต่อ 1 นาทีนะคะ นับดูนะหายใจเข้าหายใจออกนับเป็น 1 ครั้งนะคะ ถ้ามากกว่า 24 ครั้งต่อ 1 นาที อันนี้ถือว่าหายใจเร็วผิดปกติ แสดงว่าปอดของเราเริ่มมีปัญหานะคะ สัญญาณที่ 2 คลื่นไส้อาเจียนมากตลอดเวลาเลย กินอะไรไม่ได้เพลียมาก อันนี้ก็ไปโรงพยาบาลอีกเช่นเดียวกันนะคะ 3. ปัสสาวะไม่ออกและตัวเริ่มบวมนะคะ อาจจะเป็นหน้าบวมหรือว่าขาทั้งสองข้างบวมนะคะ 4. หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือว่าหัวใจเต้นเร็วผิดปกตินะคะ และ 5. มีอาการไข้ร่วมกับเหนื่อยแน่นหายใจลำบากและเจ็บหน้าอกนะคะ อันนี้เป็นอาการรุนแรงนะคะ เป็นตัวบอกว่าเราอาจจะมีภาวะเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบหรือว่าเยื่อหุ้มปอดอักเสบนะคะ ซึ่งเป็นภาวะการอักเสบที่อันตรายแล้วก็รุนแรงถึงชีวิตได้เช่นเดียวกันนะคะ สรุปก็คือถ้าสมมุติว่าเรามีอาการใดอาการหนึ่ง 1 ใน 5 อาการเหล่านี้นะคะพี่กานต์ก็แนะนำว่าไปโรงพยาบาลโดยด่วนเลยเพื่อความปลอดภัยของพวกเรานะคะ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ